สวัสดีจ้า ชื่อเจออนนะคะ สวนอยู่ที่คลองตะเคียนค่ะ ก่อนจะมาใช้เวิลด์แพลนท์ต้นโทรมมากดูรายการ ที่เขาโฆษณา แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ ติดตามชาวสวนที่เขาใช้มาก่อนนะจ๊ะ เห็นว่าเขาดีก็เลยเปิดใจมาลอง ซื้อครั้งแรกก็พันกว่า ชุดหนึ่ง นี้นี้นะคะ ก็ลองใช้มาอยู่สองสามชุด ก็หยุดไป ทีนี้ก็มาเห็นเพื่อนข้างบ้านใช้ ก็เลยถามเขาว่าไปซื้อมาจากไหน ตัวแทนน้องอวบแนะนำกับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน หมู่หกคลองเคียนนะคะ เขาใช้ดีก็เลยตัดสินใจสั่งชุดใหญ่เลยค่ะ เดือนกว่าๆตั้งแต่ใช้มา ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ ใบมาดี ตอนนี้ใบมาสองชุดแล้ว ก็โอเคค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆชาวสวนเปิดใจดูนะคะ ว่าเวอร์แพนเขา เยี่ยม <laughs> ความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากที่ไม่ค่อยมีใบ เป็นก้านธูป แต่ตอนนี้ใบรัดมาก็ บางต้นก็เต็มแล้ว ประทับใจตรงที่ราคาก็ไม่แพง ต้นทุนก็ไม่สูงใช้ได้ดีก็จะใช้ไปเรื่อยๆค่ะ ชุดใหญ่เป็นสมาชิก
ใช้สมัย คืนมีส่วนลดให้
มีเงินคืนให้อีกค่ะ มีส่วนลดให้อีกก็
ทำให้ได้ราคาถูกลง
ก็ถือว่า ได้ราคาถูกช่วยลดต้นทุน เพราะว่าทุเรียนเราต้อง ใช้ต้นทุนสูง ก็มีเนี่ยของที่ว่าพอลดได้แล้วก็ลด ต้นทุนแพทนี่แหละค่ะ ถูกใจ ตั้งแต่ใช้ยี่ห้อหลายๆอย่างมาก็ประทับใจชุดนี้แหละค่ะ
กดติดตามเพจและช่อง ยูทูบ เกษตรทำเงินยุคใหม่ด้วยนะคะ